สวัสดีนะคะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิงดาวนะคะ วันนี้เราก็มาสัจยะเรื่องกรรมกันนะคะ คำจากพระโอษฐ์นะคะ ขออนุญาต ทำคลิปเผยแพร่คำของพระพุทธองค์นะคะ เพื่อดำรงรักษาไว้ ให้ชนรุ่นหลัง ได้รู้นะคะ ถ้า YouTube นี้อยู่ตลอดกาลก็ขอให้ คนที่มีดวงตาเห็นธรรมนะคะ ได้ ได้ฟังนะคะ ได้เข้าไปศึกษา ภิกษุทั้งหลาย เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ ในชาติก่อนได้เป็น ผู้ละ มิจฉา มิจฉาชีพมีการเลี้ยงชีพ ชอบเว้นจากการฉ้อโกง ด้วยตาชั่ง ด้วยของปลอม ด้วยเครื่อง ตวง เครื่องวัดจากการโกง การลวงเว้นจาก การตัดการฆ่า การผูกมัด การร่วมทำร้าย การปล้น การ กรรโชก เพราะกรรม นั้นๆครั้งมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้ มหาปุริ ลักษณะสองข้อ คือ มีฟันเรียงเสมอ มีเขี้ยว ขาวงาม ย่อมเป็นผู้มีบริวาร เป็นคนสะอาด มี คือมีภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ เป็นบริวารอันสะอาด ทำไมคนที่ทำทำบาปกรรมอย่างเดียวกัน แต่ได้รับวิบากต่างกัน ภิกษุทั้งหลาย ใครพึงกล่าวว่า คนทำกรรมอย่างอย่างใดๆย่อมเสวยกรรมนั้น อย่างนั้นๆดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้น การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ก็มีไม่ได้ ช่องทางที่จะทำที่สุดทุกข์โดยชอบก็ปรากฏ ส่วนใครกล่าวว่า คนทำกรรมนั้นจะพึงให้ผลอย่างใดๆ ย่อมเสวยผลของกรรมนั้นอย่างนั้นๆ ดังนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้ การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมมีได้ ช่องทางที่จะทำให้ที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ก็ย่อมปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อยที่บุคคลบางคนทำแล้ว บาปกรรมนั้นย่อมทำย่อมนำเข้าไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้น บางคนทำแล้ว กรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรม เวทนีกรรม ให้ผลในภพปัจจุบัน ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลชนิดไรทำแล้ว บาปกรรมนั้นจึงนำเข้าไปนรกได้ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีกายมิได้อบรม มีศีลมิได้อบรม มีจิตมิได้อบรม มีปัญญามิได้อบรม มีความดีน้อย เป็นอัน ปาตุ ปาตุมะ ผู้มีใจคับแคบ ใจหยาบ ใจต่ำทราม เป็นอัน ปทุก วิหารี มี มีปกติอยู่ทุกข์ ด้วยเหตุ เล็กน้อยคือ เป็นคนเจ้าทุกข์ บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุ บุคคลชนิดนี้ ทำแล้วบาปกรรมนั้นย่อมนำเขาไปนรกได้ บาปกรรมประมาณน้อยอย่างนี้อย่างเดียวกัน บุคคลชนิดไร ทำแล้วกรรมนั้น จึงเป็น ทิฏฐธรรมเว เวนิยกรรม ไม่ปรากฏ ผลมากไป มากไปเลย บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีกายได้อบรมแล้ว มีศีล ได้อบรมแล้ว มีจิตได้อบรมแล้ว มีปัญญาได้อบรมแล้ว มีความดีมาก เป็นมหา ตมะ ผู้มีใจกว้างขวาง มี ใจบุญ ใจสูง เป็นอัน มากวิหาระวิหารี ปกติอยู่ด้วยธรรมอันหา ประมาณมิได้ คือ เป็นคนไม่มีหรือไม่แสดงกิเลส ซึ่งจะเป็นเหตุให้ เขาประมา ประมาณได้ว่าได้ว่าเป็นคนดีแค่ไหน บาปกรรมประมาณน้อย อย่างเดียวกันนั้น บุคคลชนิดนี้ทำแล้วกรรมนั้นเป็น ทิฏฐธรรมเวนิ เวนิยกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ภิกษุทั้งหลาย ต่างคน ว่าใส่ เกลือ เกลือเกลือลงไปใน ใส่เกลือลงไปใน ถ้วยน้ำเล็กๆก้อนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากะไร น้ำอันน้อย นั้นถ้วยนั้น จะกลายเป็นน้ำเค็ม ไม่น่าดื่มไปเพราะเกลือก้อนนั้น ใช่ไหม เป็นเช่นนั้น พระพุทธเจ้าข้า เพราะเหตุใด เพราะเหตุ ว่าน้ำในถ้วยนั้น มี น้อย จึงเค็มได้ เพราะเกลือนั้นเอง เพื่อเพื่อเกลือก้อนนั้น ต่างว่าคนใส่เกลือก้อน ขนาดเดียวกันนั้นลงไปใน แม่น้ำคงคา ท่านทั้งหลายจะสำคัญว่ากระไร น้ำในแม่น้ำคงคาจะกลายเป็นน้ำเค็ม ดื่มไม่ได้เพราะเกลือก้อนนั้นหรือ หาไม่ได้พระเจ้าข้า เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า น้ำในแม่น้ำคงคามีมากมี น้ำนั้นจึงไม่เค็มเพราะเกลือก้อนนั้น ฉันนั้นนั่นแล ภิกษุทั้งหลาย บาปกรรมแม้ประมาณน้อย บุคคลบางคนทำแล้ว บาป บาปกรรมนั้นย่อมนำไปนรกได้ ส่วนบาปกรรมประมาณน้อยอย่างเดียวกันนั้นบางคนทำแล้วกรรมนั้นเป็นทิฏฐธรรม เวนิยกรรม ไม่ปรากฏผลมากต่อไปเลย ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปใหม่นะคะ